ดาก้อนบอลเริ่มต้นการตามหาความรักและเดินทางผ่านสวรรค์ตอนที่ ยี่สิบเก้า หลังจากก่อตั้งจานเหรินกรุ๊ปขึ้นแล้วเบโลก็ใช้ชีวิตและทำงานแบบ ศูนย์ศูนย์เจ็ด เพราะเขาสร้างบ้านของตัวเองขึ้นภายในบริษัทบนชั้นบนสุดของอาคารบริษัทไม่เพียงแต่มีสำนักงานของประธานเท่านั้น แต่ยังมีห้องประชุมของบริษัทและบ้านพักขนาด หนึ่งร้อย ตารางเมตรของเขาด้วย บอสเป่ยนี่คือรายงานทางการเงินของเดือนนี้โปรดตรวจดูเลขานุการของประธานยื่นเอกสารให้เบโล ไม่เลวเลยคุณไม่ได้แกล้งทำเป็นเชื่อฟังรายงานนี้เป็นเรื่องจริงและถูกต้องคุณสามารถไปที่แผนกการเงินเพื่อรับโบนัสของเดือนนี้ได้เบโลใช้เวลาเพียงหนึ่งวินาทีในการระบุความถูกต้องของเอกสาร แต่เพื่อไม่ให้เปิดเผยข้อบกพร่องเขาก็ยังแกล้งทำเป็นอ่านมันเป็นเวลาประมาณสิบนาที ขอบคุณบอสเป่ยอ้อบอสเป่ยสมาชิกทุกแผนกของบริษัทจะรับประทานอาหารค่ำที่โรงแรมจักเกียในคืนนี้คุณมาได้สักครั้งไหมเลขานุการของประธานพยายามอย่างระมัดระวัง แน่นอนคุณกำหนดเวลาไว้แล้วฉันจะไปเบโลเห็นด้วยพร้อมรอยยิ้มซึ่งเป็นข้อเสนอแนะของเลขาประธานาธิบดี ขอบคุณท่านประธานเป่ยขอบคุณท่านประธานเป่ยเลขานุการของท่านประธานออกจากห้องทำงานของเบโลอย่างมีความสุข ในจันเจียนกรุ๊ปในความคิดของพนักงานทุกคนเบโลท่านประธานของพวกเขาเป็นชายหนุ่มรูปงามโสดและร่ำรวย ดังนั้นผู้หญิงโสดในบริษัทจึงมองว่าเบโลเป็นคนรักในฝันที่สมบูรณ์แบบที่สุดและพวกเธอก็จินตนาการว่าพวกเธอสามารถเป็นภรรยาของท่านประธานของบริษัทนี้ได้ หลังจากทำงานเสร็จหนึ่งวันเบโลก็ยืนอยู่หน้าหน้าต่างบานเฟี้ยมในสำนักงานเขาใช้มุมมองนี้เพื่อมองเห็นทิวทัศน์ของเมืองจากเกียทั้งหมด ทิวทัศน์ที่สวยงามเหล่านี้ตรงหน้าเขาจะถูกทำลายโดยมนุษย์ต่างดาวในอนาคตอันใกล้นี้ เมื่อท้องฟ้ามาถึงตามเวลานัดหมายเบโลก็พุ่งตรงจากออฟฟิศไปยังด้านหลังโรงแรมจากเกียในตรอกที่ไม่มีกล้องถ่ายภาพ ในตรอกที่รกเรื้อเบโลเดินออกไปในสไตล์ของประธานาธิบดีที่ชอบบงการเมื่อเขาเดินออกจากตรอก สาวๆหลายคนที่เดินผ่านไปมาก็กลายมาเป็นแฟนคลับตัวยงของเขาในทันที เบลโลโบกมืออย่างสุภาพให้กับสาวๆบ้าๆพวกนี้จากนั้นเขาก็เดินเข้าไปในล็อบบี้ของโรงแรมจักเกียด้วยก้าวย่างที่สง่างามสวัสดีค่ะมีนัดไหมคะผู้จัดการล็อบบี้เดินมาหาเบลโล ฉันมาเพื่อร่วมงานเลี้ยงบริษัทของจันเจียนกรุ๊ปเบลโลตอบอย่างสุภาพ สวัสดีค่ะคุณเบจันเจียนกรุ๊ปตอนนี้ทุกคนอยู่ที่ล็อบบี้สามร้อยสองชั้นห้าแล้วค่ะหลังจากเปรียบเทียบรูปถ่ายของแขกที่ล็อบบี้สามร้อยสองที่ทิ้งไว้ที่แผนกต้อนรับในโทรศัพท์มือถือแล้ว ผู้จัดการล็อบบี้ก็เดินนำหน้าเบลโลด้วยความกระตือรือร้นเมื่อเบลโลเดินเข้าไปในล็อบบี้สามร้อยสองพนักงานในบริษัทก็ปรบมือให้เขาอย่างอบอุ่นและพวกเขาก็ทิ้งตำแหน่งซีไว้ให้เขาด้วย ผมไม่ค่อยได้ไปงานเลี้ยงของบริษัทเลยค่าใช้จ่ายทั้งหมดในคืนนี้ผมจะเป็นคนจ่ายเองคุณสั่งอะไรก็ได้ที่คุณต้องการ แต่คุณไม่สามารถเลื่อนงานของวันพรุ่งนี้ไปได้ เบลโลพูดอย่างนั้นด้วยความเมตตาและความเข้มแข็ง ประธานเป่ยจงเจริญ ประธานเป่ยสุดยอดที่สุด พนักงานตะโกนอย่างกระตือรือร้น ในระหว่างงานเลี้ยงเบลโลได้รับคำสารภาพจากสาวงามไม่น้อยกว่า ห้าสิบ คน แต่เขาปฏิเสธทุกคนอย่างสุภาพ เพื่อความปลอดภัยของทุกคนเบลโลเป็นคนสุดท้ายที่ออกจากโรงแรม เมื่อเขาไปที่แผนกต้อนรับเพื่อเช็คเอาท์ บิลก็แสดงราคาลดพิเศษที่น่าทึ่งมากที่ ห้าแสนหกหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย หลังจากส่ายหัวเบาๆเบลโลก็หยิบบัตรสีดำออกมา และจ่ายเงินเต็มจำนวนอย่างเรียบร้อย จากนั้นภายใต้สายตาที่คอยจับจ้องของผู้จัดการล็อบบี้ เขาก็เดินออกจากล็อบบี้ของโรงแรมจะเกียอีกครั้งด้วยก้าวย่างที่สง่างาม หลังจากออกจากโรงแรมจะเกียแล้วเบลโลไม่ได้กลับบ้านทันที หรือนั่งแท็กซี่กลับบริษัท เขาเริ่มเดินเล่นไปตามถนนในเมืองจะเกียอย่างสบายๆ เมื่อเบลโลเดินไปที่ถนนขายของว่างในเมืองจูเซีย เขาก็เดินไปที่แผงขายของว่างแต่ละแผง และอุดหนุนพวกเขา เขากินตั้งแต่ต้นจนจบถนนขายของว่าง เบลโลโยนไม้ไผ่ที่เหลือจำนวนหนึ่งลงในถังขยะอย่างแม่นยำ ซึ่งอยู่ห่างจากเขาไปมากกว่า หนึ่งร้อย เมตร จากนั้นเขาก็เดินไปที่ถนนตลาดกลางคืน สามชั่วโมงต่อมาเมื่อเบลโลเยี่ยมชมสถานที่กลางคืนหลายแห่งในเมืองจูเซียเสร็จแล้ว เขาก็พบตรอกซอกซอยที่เงียบสงบสำหรับตัวเอง เขาพร้อมที่จะ teleport จากที่นี่กลับไปที่บ้านของเขาในบริษัทโดยตรง เมื่อเบลโลเดินเข้าไปในตรอกซอกซอยนี้ เขารู้สึกว่าในตรอกซอกซอยนี้มีกล้องซ่อนอยู่ในมุมสงบที่ไม่ง่ายที่จะสังเกตเห็น เดี๋ยวก่อนที่นี่อาจจะเป็นขณะที่เบลโลกำลังคิดเรื่องนี้ในใจอย่างเงียบๆก็มีอันธพาลหลายคนบังคับให้หญิงสาวเข้าไปในตรอกนี้ เมื่อเห็นฉากนี้เบโลสามารถยืนยันได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าตรอกนี้เป็นสถานที่ที่มีชื่อเสียงที่เกอเซียวลุนและหลิวชวงพบกันครั้งแรก โอ้พระเจ้าฉันไม่ได้คาดหวังว่าจะได้สิ่งที่ไม่คาดคิดในคืนนี้ หลังจากเห็นเบลใส่ชุดสูทดวงตาของหลิวชวงและคนอื่นๆก็ร้อนขึ้นทันใด แกล้งทำเป็นว่าฉันไม่เคยมาที่นี่คืนนี้สิ เบโลเพิกเฉยต่อทุกคนที่อยู่ตรงนั้นและเดินออกจากตรอก ได้โปรดช่วยฉันด้วย ผู้หญิงที่ถูกขวางทางในตรอกกอดขาข้างหนึ่งของเบโล ไอ้สาระเลวขณะที่เบโลกำลังจะกำจัดผู้หญิงคนนั้น เสียงอันทรงพลังก็ดังขึ้นจากอีกฝั่งของตรอก เมื่อมองดูอย่างใกล้ชิดชายหนุ่มผู้เร่าร้อนเกอาเสี่ยวหลุนก็จ้องไปที่หลิวชวงและคนอื่นๆ เจ้านายตัวจริงอยู่ที่นี่ถ้าอย่างนั้นก็ไม่มีอะไรให้ฉันทำ หลังจากเบโลดีดนิ้ว พื้นที่ปัจจุบันก็หยุดนิ่ง เมื่อพื้นที่ปัจจุบันกลับสู่อัตราการไหลปกติ เกอาเสี่ยวหลุนก็หายไปจากสายตาของทุกคน ในเวลาเดียวกันรวมทั้งเกอเสี่ยวหลุนและหลิวชวง พวกเขาทั้งหมดก็มีความทรงจำว่างเปล่าที่ใช้เวลาไม่ถึงครึ่งนาทีอยู่ในใจ ความทรงจำของเกอเสี่ยวหลุนหลิวเฉวงและคนอื่นๆสามารถปลอมแปลงได้ แต่กล้องของดูเกาและคนอื่นๆไม่สามารถปลอมแปลงได้ อย่างไรก็ตามภายใต้การดัดแปลงพิเศษของเบโล รูปภาพที่พวกเขาถ่ายกับเบโลล้วนเป็นภาพโมเสกมนุษย์สามมิติ เหลียนเฟิงแก้ไขภาพโมเสกนี้ให้ฉันทันทีในขณะนี้ ดูเกาไม่ได้สนใจเกอาเสี่ยวหลุนและหลิวเฉวงในภาพเรียลไทม์ด้วยซ้ำ เขาแค่อยากรู้ว่าบุคคลที่สามารถปลอมแปลงในกล้องได้คือใคร ขออภัยท่านนายพล ฉันไม่มีอำนาจจริงๆ เหลียนเฟิงพบว่าไม่ว่าเขาจะพยายามแค่ไหน เขาก็ไม่สามารถทำลายภาพโมเสกรูปมนุษย์นี้ได้ อนิจจาโลกกำลังมีปัญหาแล้วดูเกาถอนหายใจอย่างหนัก เมื่อไม่สามารถวิเคราะห์ภาพโมเสกรูปมนุษย์ได้จริงๆ ดูเกาจึงจ้องไปที่เกอเสี่ยวหลุนและหลิวเฉวงอีกครั้ง ในขณะนี้เบโลซึ่งอยู่ที่บ้านไม่สามารถหยุดยิ้มได้ หลังจากที่เขาหายตัวไปจากฝูงชนเมื่อสักครู่ เขาไม่ได้ไปไกลนัก แต่พบตำแหน่งที่เหมาะสมไม่ไกลนักสำหรับการสังเกตติดตาม เมื่อพลังกาแล็กซี่ในร่างของเกอเสี่ยวหลุนถูกเปิดใช้งานเป็นครั้งแรก เบโลก็กระตือรือร้นที่จะรับรู้ลมหายใจที่คุ้นเคยมาก นั่นถูกต้องแล้วพลังกาแล็กซี่ของโลกนี้ ยีนเทวดาในร่างกายของเขาได้รับการปรับปรุง โดยใช้ยีนเทวดาของเบลโลเป็นพิมพ์เขียว และในอีกระดับหนึ่ง มันยังแสดงให้เห็นอีกด้วยว่า โลกนี้คือจักรวาลเทพเหนือธรรมชาติที่เบลโลเคยไปเยือนครั้งหนึ่ง